เอาสวัสดีครับพี่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับนี่ยังไม่ล้างนะ เดิมๆครับ เติมน้ำมันติดเลย นะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว ตัดเชือกดู นะครับปิดกุญแจติดเลยปิดกุญแจตรงนี้ อันนี้ผมเสียบปลั๊กไฟนะครับนี่ปลั๊กไฟนะครับลองตัวนี้ให้ดู โอเคนะครับ ไฟใช้งานได้นะครับอันนี้เชื่อม นะครับนี่นะ โอเคนะครับเชื่อมใช้งานได้นะ สายไอตัวเชื่อมผมไม่มีนะผมเลยต่อตรงๆอย่างนี้เชื่อมเลยครับนี่นะ โอเคนะครับ ปรับแรงปรับเบาได้นะครับปรับแรงปรับเบาที่ตัวนี้ โอเคนะครับอันนี้โช้คอันนี้เป็นเดินเครื่องเบาแรง อันนี้เครื่องเดินเบา ถ้าดึงอันนี้จะแรง โอเคนะครับ เครื่องมันจะเร่งเครื่องแรงเบาเองนะครับเวลาใช้ไฟมันจะแรง นะครับ โอเคดับเครื่อง นี่ครับ แต่ถ้าเอาเดี๋ยวผมจัดการใส่แบตเตอรี่แล้วล้างทำความสะอาดให้ครับ ชิบายุระ 4 kV นะครับตัวนี้4 กิโลวัตต์ โอเคนะครับ